อุตส่าห์บินมาจากเชียงใหม่นะจ๊ะ
โอนมาจำตั้งแต่ยังไม่เห็นรถค่ะ
ดูใน YouTube ก่อนครับ
อืม
แล้วก็ประทับใจแล้วก็ติดต่อพนักงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับอุ้มที่ปรึกษาการขายอ๊อกเล็ตออโต้สาขาชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำรถไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราจะตรวจเช็คสภาพรถให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ศูนย์บริการอ๊อกเล็ตเซอร์วิสของเรานั่นเองนะคะ ก็กำลังจะขับรถไปให้ลูกค้าดูนะคะ เคสนี้ลูกค้าบินมาจากเชียงใหม่ โอนมาจำตั้งแต่ยังไม่เห็นรถค่ะ พร้อมจบสดเลย
พี่อุ้มทำยังไงให้ลูกค้ามั่นใจมาซื้อสดกับเราคะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสินค้าของเรามีคุณภาพ แล้วก็สวยจริงถึงกล้าการันตีกับลูกค้าเลยค่ะ รับรองว่าวันนี้ลูกค้าต้องประทับใจแน่นอนว่ารถสวยมาก
คันที่เขารีวิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ได้
อุตส่าห์บินมาจากเชียงใหม่นะจ๊ะ
วันนี้นะคะนำรถมาให้คุณลูกค้าชม ลูกค้าบินมาจาก
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะคะ สวัสดีพี่ภูมิค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เห็นรถครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
เห็นรถเอ่อดูใน YouTube ก่อนครับ
อืม
แล้วก็ประทับใจแล้วก็ติดต่อพนักงาน
อือหือ
ก็ได้รับคำแนะนำที่ถูกใจครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วรถสวยไหมคะพี่ภูมิ
รถสวยเหมือนกับพนักงานนะครับ
โอ้
君の虜になってしまえばきっと。
การบริการเป็นไงบ้างคะพี่
การบริการเรียบร้อยดีประทับใจอ่อนหวานครับ ครับขอแนะนำให้ใช้บริการที่นี่นะครับ
ได้ อือหือวันนี้อุ้มก็เอารถมาส่งให้คนละครึ่งทางนะคะ
ครับ
ที่กรุงเทพแล้วก็ขับรถกลับบ้านไปเลยใช่ไหมคะ
ขับรถกลับเชียงใหม่เลยครับ
อือหือวันนี้อุ้มนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ภูมิมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มั่นใจเราด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ